ในวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับวิธีการบริหารคอนะครับแล้วก็ไหล่นะครับหลังจากที่มีการดึงหน้าและดึงคอไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการบริหารคอและไหล่มีความจำเป็นอย่างมากครับเพราะว่าในช่วงแรกๆนะครับหลังการผ่าตัดเนี่ยท่านอาจจะรู้สึกว่ามันมีอาการปวดนะครับมีอาการตึงนะครับบริเวณช่วงกล้ามเนื้อคอได้นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนท่าบริหารครับถามว่าเหมาะกับใครนะครับก็จะเหมาะกับคนที่ดึงหน้าดึงคอครับโดยเฉพาะคนที่ดึงคอด้านข้างหรือคนที่ทำ V-neck ไปนะครับก็จะมีลักษณะของอาการตึงแล้วก็บางทีก็มีอาการปวดบริเวณคอค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในช่วงของการทำเนี่ยถามว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับส่วนใหญ่เราก็จะให้เริ่มต้นที่ประมาณสามอาทิตย์นะครับหลังจากที่ผ่าตัดนะครับส่วนใหญ่ก็ทำสามครั้งนะครับต่ออาทิตย์นะครับแล้วก็ในช่วงที่ทำเนี่ยก็พยายามทำแบบช้าๆนะครับค่อยๆขยับนะครับไม่ต้องไปเร่งมากนะครับแล้วก็พยายามหายใจเข้าลึกๆนะครับเวลาทำท่าบริหารพวกนี้นะครับก็เราจะเริ่มต้นจากในเรื่องของคอกันก่อนครับท่าแรกเนี่ยก็จะชื่อว่า neck forward stretch นะครับวิธีการนะครับก็ให้เอามือนะครับประสานกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมาครับแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดันคางเชยขึ้นอย่างนี้นะครับประมาณนี้ครับค้างไว้นะครับประมาณยี่สิบวินาทีครับนะครับจนรู้สึกตึงแต่ไม่ปวดจนเกินไปนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะทำประมาณสิบรอบนะครับต่อครั้งครับก็จะเป็นสิบรอบในช่วงเช้ากลางวันและเย็นอย่างนี้ละกันนะครับสำหรับท่าที่สองนะครับก็ชื่อว่าท่า neck turning stretch นะครับท่านี้เนี่ยก็จะเป็นการบริหารคอนะครับทางด้านข้างนั่นเองครับก็จะมีประกอบด้วยสี่ท่าย่อยด้วยกันนะครับท่าแรกเลยก็คือยืนตรงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะบริหารกล้ามเนื้อคอด้านขวาแล้วก็หันขวานะครับแล้วก็เงยขึ้นอย่างนี้ครับ ให้กล้ามเนื้อตรงนี้รู้สึกตึงรู้สึกสบายแต่ว่า ตึงแต่ไม่ต้องเจ็บนะครับถ้าเกิดเจ็บนะอาจจะเกิดจากการที่เรายืดมากจนเกินไปอย่างนี้ครับถ้าเกิดรู้สึกว่ายังไม่พอนะครับเราก็ค่อยๆเอามือซ้ายนะครับ มาดันใบหน้าเบาๆทำให้รู้สึกตึงมากขึ้น ทำค้างไว้ยี่สิบวินาทีนะครับก็นับเป็นหนึ่งรอบแล้วก็ทำสิบรอบนะครับสำหรับด้านตรงข้ามก็เช่นกันเราก็จะเงยขึ้นนะครับแล้วก็ เอามือขวาดันเช่นกันนะครับ ค้างไว้นะครับยี่สิบวิ เหมือนกันในท่าย่อยท่าที่สามนะครับเราก็จะมองลงครับมองก้มเฉียงลงสี่สิบห้าองศาอย่างนี้ครับ แล้วก็เอามือดันได้เช่นกันอย่างนี้ครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับก็ มองลงนี้ครับหันไปก้มลงแล้วก็ดันใบหน้าอย่างนี้ครับ มันก็จะรู้สึกตึงคอด้านข้างทุกทิศทางนะครับต่อไปท่าที่สามก็จะเรียกว่า side bending neck stretch นะครับก็คือการบริหารคอทั้งด้านข้างอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็อยากจะให้เอาตัวนะครับชิดผนังหลังไปชิดผนังนะครับแล้วก็ยืนตัวตรงนะครับต้องมั่นใจว่าตัวตรงพอแล้วก็เอามือขวาจะยืดคอซ้ายเอามือขวา อ้อมนะครับบริเวณศีรษะของท่านนะครับมาจับบริเวณเหนือหูนิดนึงนะครับแล้วก็เอียงไปอย่างนี้นะครับอืมนี่ครับ ก็จะรู้สึกตึงในช่วงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็นับเหมือนเดิมครับ หนึ่งถึงยี่สิบครับ ก็จะตึงมากเหมือนกันครับ โอเคกลับกันนะครับก็ทำสลับด้านนะครับข้างไว้ feeling ก็คือให้รู้สึกตึงมากแต่ไม่เจ็บจนเกินไปนั่นเอง คือในแต่ละวันที่เราทำครับมันก็จะรู้สึกว่าองศาของการ move หรือการขยับเนี่ยมันได้มากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เราผ่าตัดไปแล้วนั่นเองครับ ต่อไปก็เป็นการบริหารไหล่นะครับอันนี้ก็ชื่อชื่อว่าท่า shoulder shrug นะครับอันนี้ยืนตรงนะครับหลังตรงนะครับไม่ยืดหน้าจนเกินไปนะครับหน้าต้องไม่ยืดจนเกินไปนะครับอันนี้เราก็ เอาไหล่นะครับยักขึ้นมาถึงบริเวณหูนะครับเพื่อบริหารกล้ามเนื้อไหล่นะครับ อันนี้อาจจะทำประมาณยี่สิบรอบประมาณยี่สิบรอบ นะครับ ก็นับเป็นหนึ่งเซตนะครับแล้วก็ทำไปสิบเซตเช่นกันครับ ต่อมาครับก็จะเป็นการบริหารไหล่และแขนนะครับก็ชื่อว่าท่า arm and shoulder retraction นะครับแล้วก็ชูมือครับเหยียดแขนขึ้นมาตรงๆครับนิ้วโป้งนะครับชี้ขึ้นอย่างนี้ครับแล้วเราก็ กางแขนออกทำท่านี้ครับแล้วก็ตัวตรงนะครับหนึ่งนะครับอย่างนี้ แล้วก็นับเป็นสองนะครับ อย่างนี้ นี่ก็ทำไปนะครับประมาณค่อยๆทำนะครับหายใจเข้าหายใจออกนะครับให้สัมพันธ์กับ การ movement หรือการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ทำไป นะครับยี่สิบรอบ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยบริหารเรื่องของไหล่ได้ต่อไปเป็นท่าที่สามของการบริหารไหล่นะครับก็ชื่อว่าท่า arm circles นะครับหรือ shoulder circles นั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็ ทำเหมือนเดิมครับอย่างนี้แล้วเราก็มีการแกว่งไหล่เหมือนแกว่งตอนเช้าปกติเราอาจจะเคยคุ้นเคยกับการแกว่งไหล่แบบนี้ตอนเช้านะในช่วงแรกเนี่ย motion หรือว่าองศาของการแกว่งอาจจะได้น้อยๆนะครับอาจจะได้ไม่เยอะมากเราแกว่งไปตัวตรงนะครับหลังตรง หายใจเข้าหายใจออกนะครับถ้าเกิดเริ่มองศาได้มากขึ้นเราอาจจะ เอ่อขยายวงนะครับออกไปให้มากขึ้นให้มากขึ้นครับอันนี้ก็จะเป็นการบริหารไหล่นะครับยังสามารถป้องกันในเรื่องของไหล่ติดได้เพราะว่าหลายๆครั้งที่มานอนครับคนไข้อาจจะมี position หรือท่าที่อยู่นานๆจนเกินไปทำให้พวกไหล่กล้ามเนื้อไหล่มีการติดได้อันนี้ก็สามารถกลับไปบริหารได้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการบริหารเรื่องของคอและไหล่นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าการบริหารเนี้ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ดึงหน้าแล้วก็ดึงคอโดยเฉพาะคนที่ดึงคอด้านข้างแล้วก็ทำ V-neck นะครับหรือมีการดึงคอกระชับกล้ามเนื้อด้านหน้าไปเพราะว่ากลุ่มนี้จะมีความตึงของกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องประเมินร่างกายตัวเองดีๆนะครับก็ถ้าเกิดช่วงนั้นท่านรู้สึกยังไม่พร้อมนะครับอดนอนนะครับหรือมีการเวียนศีรษะอยู่นะครับก็พยายามเว้นไว้ก่อนนะครับเอาให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดให้ดีเนี่ยก็อาจจะมีคนที่คอยดูแลท่านคอย ดูอยู่ข้างๆนะครับในการที่เราจะเริ่มมีการบริหารแบบนี้นะครับหรือว่าฝึกนะครับกับแพทย์นะครับที่ดูแลท่านอยู่ก็ได้ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครนะครับมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถทิ้งคำถามหรือคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ